โอ้ มาเบิ่งป่าบักแตงอีกพี่น้อง มามื้อนี้จอดกันแล้ว เป็นจั่งใดนี่ ปลอดภัยบ่ จะได้อยากได้กินบ่ แน่นจอดกันแล้วพี่น้องเอ้ย มาบาดนี้ มันก็น่ะมีเพลี้ยมีหยังมาลงอยู่บ่ คือจั่งเป็นยอดที่กำๆ ดำๆ แม่นเพลี้ยลงหรือบ่ลงนี่ เพลี้ยลงหรือบ่ลงพี่น้อง ข้อยว่ายอดเพิ่นคือจั่งผิดปกติ โอ้ เพลี้ยลงเด้เนาะ เดี๋ยวจับมันกัน ได้กินบ่น้อ งามๆ นี่ เพลี้ยลงเบิดก็บ่ได้กินอีกแล้วเนาะ จั่งซี้แล้วก็เกษตรกรชาวไร่ชาวนาเฮามีตั้งแต่แนวเบียดเบียน เฮ็ดงามแล้วก็มีเพลี้ยมีหยังมาลง แทนที่เป็นหมากเป็นอันนี้ให้ได้อยากได้กิน ย่างไปบ่ได้แล้วพี่น้อง เพราะบ้านข้อยคือจั่งเอาท่อไว้นำอันนี้ มันสิเอาออกได้บ่นี่ ลาวเฮ็ดจั่งใด โอ้ย เบิ่งหน่วยบักแตงเฮากันนะบาดนี้ ใหญ่ส่ำใดแล้ว นี่หน่วยบักแตงพี่น้อง หน่วยบักแตง แตงหัวเสือเด้นี่ แตงหัวเสือ แตงหัวเสือ แตงไทยเนาะ หน่วยใหญ่เติบแล้ว บุเข้าไปบ่ได้แล้วพี่น้อง พุ้นแน่นติดเลย ที่อัปเดตให้เบิ่งหาก่อนนี่ ยายสมบูรณ์ยังย่างเต้นอยู่นี่อยู่ อันนี้ผ่านมาอาทิตย์หนึ่งบ่ ยายสมบูรณ์บ่ได้เข้ามานี่ บุเข้าไปยากแล้ว หน่วยเพิ่นก็สิลี้อยู่ในนี่แหละพี่น้อง โอ้ พ่อบ้านข่อยคือจั่งบ่เอาอันท่อออกจากป่าบักแตง มันสิเอาออกได้บ่ อ้อยก็ถืกมุง เอา อันใดขึ้นได้ก็ขึ้นไปซะก่อนเนาะ อันใดขึ้นบ่ได้ก็จั่งขึ้นน่ะเถาะ บักแตงกับอันนี้อยู่นำกัน เบิ่งหน่วยเพิ่นเริ่มหัวเหลืองแล้วพี่น้อง เริ่มหัวเหลืองจักหน่อยแล้ว นี่ ลูกของเพิ่นเด้อล่ะ แต่อยากให้พี่น้องเบิ่งให้ถืกเห็นบ่เห็นนี่ นี่ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ นี่ ลูกของเพิ่น ลูกของเพิ่น แต่ได้อยากได้กินบ่พี่น้องเอ้ย นี่สิเป็นที่ เป็นบ้งเป็นแมงบ่ไหวเนาะ แน่นติดเลย เพิ่นถืกน้ำ เอาน้ำใส่แล้ว หูทางใหญ่ หูทางงาม มุงกันกับอันนี้เลย นี่ร่องนี่บ่มีก็ใกล้สิจอดกันแล้วพี่น้อง นี่ร่องที่บ่ได้ปลูกใส่ก็ได้ เพิ่นก็เด้ไปก็สิจอดกันแล้ว งามไวบ่พี่น้อง งามไวบ่ นี่ร่องนี่บ่ได้ปลูกพี่น้อง แต่ว่าหมู่ก็สิมาจอดอยู่ ร่องนี่บ่แน่นปานใด หม่องหั้นแน่นคัก โอ้ หม่องเอาน้ำใส่ก็กำลังเกิดหญ้า พอดีโศก เวียกคือหลายแท้ ไปเฮ็ดหยังแหน่ เฮ็ดทางพุ้นก็เขินทางพี้ ทางพี้ก็เขินทางพุ้น พี่น้องเอ้ย หน่วยเพิ่นก็สิลี้สิบังอยู่ในนี่ล่ะ ก็สิย่างพาไปนี่ก็สิไปบ่ได้พี่น้อง มันสิได้ย่างถอยกลับบ่ คือจั่งใดนี่ ว่าอยากพาพี่น้องชมไปนี่เนาะ เอา บูไปซะก่อน ไปได้บ่ โอ้ ถืกน้ำเพิ่นฮู้ทางงาม จอดกัน แตงพอน้ำ ส่วนทางสุดพุ้นเป็นจั่งใดน้อ ได้ใส่น้ำแล้วบ่เนาะ เห็นบ่พี่น้อง แตงเฮา โอ้ มาหาก่อนนี่ บ่คันได้อันนี้ ย่างไปได้อยู่ เดี๋ยวนี้ย่างไปบ่ได้พี่น้อง จักสิไปทางใด เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ถอยกลับจักหน่อย ย่างไปไสได้ล่ะผู้ข้านี่ หม่องนี้สิกว้างๆ เอา ไปเดินนี่ โอ้ย หญ้าก็กำลังเกิด เบิ่งเหง้านี่ก็ได้พี่น้อง นี่เหง้าบักแตง นี่บักแตง บักแตง ลูกประมาณนี้พี่น้อง บ่ทันได้ใหญ่ปานใด ประมาณกลางเนาะ นี่ ประมาณกลางๆ เพิ่นก็สิใหญ่ไปอีกอยู่ ได้ แล้วเพิ่นได้ดูดกินน้ำนะ แตงไทย บักแตงหัวเสือ นี่ลูกของเพิ่น กำลังออกเหลืองจักหน่อยนี่ เหง้าบ่ดกปานใดพี่น้อง พี่น้อง ตอนนั้นอันยายทำบุญปลูก เหง้าหนึ่งตั้งว่า 19 หน่วย 18 หน่วยเนาะ นี่ อันนี้คือจั่งเหง้าบ่ดกปานใด คือจั่ง นี่หน่วยยาวไป ประมาณนี้แหละ โอ้ คุณน้อยคุณใหญ่ เบิ่งสิพาพี่น้องไปเบิ่ง พี่น้อง ใหญ่แล้ว ใหญ่แล้วลูกนี่ ลูกใหญ่แล้ว ลูกใหญ่แล้ว ใบหกพี่น้อง ไปบ่ได้ เห็นบ่ มาสิย่างเข้าไปได้ละบัดนี้ มันก็ต้องถอยไปทางมันไปได้ละพี่น้องเอ้ย ว่าสิเดินหน้า มันสิถอยหลัง มันไปจั่งใดนี่เว้ย ใส่ถอยไปทางนี้ซะก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ ว่าตาย ตาย ตาย ครับพี่น้อง สวยไล่ตา โอ้ มีน้ำใส่ก็สมาดีคักแท้ เดือดน้ำแล้ว หัวทางดีๆ มีแฮงเนาะ บักแตงนี่ พู้น เบิ่งหมากเพิ่นพี่น้อง เบิ่งหมากเพิ่น นี่เงานี่ก็ได้ นี่ นอนกองกันนี่สิ เอานี่มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีห้าบ่เบิ่งกัน โอ้ย บ่สู้ยามฝน ห้าแล้วก็หก หก ยามฝนน่ะ 18 หน่วยพี่น้อง ต่อเหง้าหนึ่ง อันนี้มีห้าหกหน่วย ก็ถือว่าบ่ดก แต่ว่าก็ถือว่าสิได้อยากได้กินอยู่ดอกพี่น้อง เบิ่งเหง้านี่ก็ได้ไป เหง้านี่ก็นอนกองกันอยู่นี่ ทั้งหมากสั้นหมากยาว โอ้ พี่น้องว่าสิย่างไปได้บ่ ย่างไปบ่ได้เด้พี่น้อง แต่ได้ก็ย่างไปบ่ได้ มันสิเหยียบบักแตงเบิด นี่ลูกของเพิ่น อ้าว ปีใหม่แล้วก็ขออวยพรให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเด้อ มีความสุขความเจริญเด้อ ความหายเจ็บหายจนเนาะ ร่ำรวยเงินทอง สุขภาพแข็งแรง อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อ ไม่เจ็บไม่จน เฮงๆ ปังๆ รวยๆ สาธุ สาธุเนาะ สมบูรณ์ยูทูบอวยพรให้เนาะจ้ะเนาะ